กลัวคนด่าหรือมีคนด่าต้องรับมือยังไง คุณเชื่อไหมล่ะว่าสิ่งเนี้ยพี่อะได้เรียนรู้เลยนะเขาบอกว่ามันเป็นทฤษฎีกระจกสะท้อนเนาะใครที่เขาว่าเราหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ สิ่งที่เขาว่านั่นคือมิติที่เขาอะยอมรับตัวเองไม่ได้ ถ้าเราอะเข้าใจทฤษฎีนี้นะ คุณจะไม่โกรธใครที่ว่าคุณเลย แต่ก่อนอะพี่เป็นนะ พี่กลัวคนมาว่าเราแบบว่าทำไมเธอเป็นแบบเนี้ยแกมันอยากรวยละสินู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพอพี่รู้ทฤษฎีนี้พี่กลับไปคิด จริงๆอะไอประโยคเนี้ยวันที่พี่ฟังพี่เจ็บนะ แต่พี่กลับไปนั่งนึกดูนะ ที่เขาพูดประโยคเนี้ยลึกๆเขาก็อยากรวย แต่เขาไม่สามารถทำให้ตัวเองรวยได้พอเขาเห็นเราขยันทำนั่นทำนี่ทำโน่นเขาก็เลยพูดประโยคนั้นออกมาก็แกมันอยากรวยละสิพี่ยอมรับเลยเออใช่ฉันอยากรวย แล้วพี่ก็รู้สึกว่าอืมสิ่งที่เขาพูดมันคือเขาไม่ใช่พี่พี่จะไม่โกรธเขาเลย หรือใครมาว่าเราเห็นแก่ตัว ลึกๆแล้วเขามีมิติของความเห็นแก่ตัว แล้วพี่ก็มามองว่าถ้าเธอจะมองว่าเรื่องนี้ฉันเห็นแก่ตัว มันก็เรื่องของเธอนะ แต่ฉันรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นความรับผิดชอบของเธอที่เธอต้องทำเองไม่ใช่หน้าที่หรือความรับผิดชอบของฉันเห็นไหมพี่ก็จะไม่ได้แบกไอ้คำด่าของเขามันมาอยู่กับพี่แล้วไงคำนั้นมันก็จะถูกโยนกลับตึ้งไปหาเขาเองเลยอัตโนมัติใจเราก็เบา เราก็ไม่ได้เอาเรื่องเขาอะมาอยู่กับเราแหละอย่าเอาคำด่าของคนอื่นมาอยู่กับเราพี่ง่ายๆนะมันเหมือนกับถ้าคุณทำตัวเป็นกระโถนอะใครด่าคุณคุณรับเข้ามาคุณก็เป็นกระโถนนะดิคุณอย่าทำตัวเป็นกระโถนเด็กคุณก็ชูดออกไปสิมันก็ไม่เข้าตัวคุณแล้ว คุณก็ไม่ทุกข์สิคุณก็ไม่เครียดสิใครอยากด่ามันก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของพี่นี่ จริงปะ?